สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้แนะนำเครื่องดูดฝุ่นรวมกันทั้งหมดเลยอีกสักครั้งนึงนะครับซึ่งเป็นพวกกลุ่มนี้สองแรงสามแรงหรือว่าตัวใหญ่สามแรงแล้วก็จะมีไซโคลนนะครับไซโคลนนี่ก็มีสามแรงสองแรงนะครับสามแรงก็เกือบหมดแล้วครับเหลือแค่ไม่กี่ตัวตัวสองตัวแล้วแต่ว่าตัวนี้เพิ่งมาถึงนะครับตัวนี้สองแรงซึ่งมีคนถามหาเยอะแต่ราคาเนี่ยจะย่อมเยาลงมาเลยตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน รวมส่งนะครับเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วสามแรงแต่ถ้าเจ้าไซโคลนสองแรงนี้ สองหมื่น ต้นๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่นิยมเหมือนกันเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็มีความเป็นไซโคลนแล้วก็ ตัวดูดนะครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์มันจะเป็นไส้กรองที่ ดีที่สุดในกลุ่มของ ไส้กรองนะครับเพราะว่าเป็นไส้กรองที่เป็นมีความละเอียดนะครับ ศูนย์จุดห้า ไมครอนนะครับครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับผมถ้าพูดถึงเครื่องดูดฝุ่นนะครับหลายท่านเนี่ยถามหากันมาเยอะแล้วก็มาแล้วนะครับล็อตนี้มาแล้วแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่บอกแล้วครับถ้าเกิดสินค้าที่มาใหม่ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเป็นเหล็กนะครับราคาจะขึ้นค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่นที่ตัวสามแรงตัวนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน รวมส่งนะครับแต่ถ้ามาหน้าร้านลดให้อีก หนึ่งพัน นะครับเป็นค่าขนส่งก็เหลือ สองหมื่นหกพัน แต่ว่าตัวนี้รู้สึกจะเหลือแค่สองตัวแล้วณวันนี้นะครับเพราะว่าเอามาได้พักนึงแล้วแต่ว่าเจ้าตัวสองแรงเนี่ยนะครับก็จะตัวเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยย่อมเยาลงนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่รวมส่งแล้วนะครับ สองหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับอันนี้ก็ราคา สองหมื่น ต้นๆเนี่ยผมว่าถ้าท่านชอบความเป็นไซโคลนแล้วก็เป็นมอเตอร์แบบนี้เก็บได้นะครับ ส่วนถ้ามาที่หน้าร้านลดไปแปดร้อยค่าขนส่งนะครับ ก็จะเหลือ สองหมื่นสองพัน ถ้วนนะครับตัวนี้ สองหมื่น ต้นๆเนี่ยถ้าท่านที่ชอบความเป็นมอเตอร์ไซโคลนมอเตอร์แล้วก็เป็นลักษณะไซโคลนทรงกรวยซึ่งทำให้การฉุด ไซโคลนนี่คือพอดูดเข้ามาใช่ครับมันจะหมุนแล้วก็รีบลงมันจะรีดเหมือนรีดลมครับรีดลมให้มันเกิดความเร็วขึ้นนะครับเหมือนพายุไต้ฝุ่นไซโคลนนะครับมันก็จะดูดแล้วมันเหมือนวิ่งข้างนะครับดูดเข้ามาวิ่งข้างหมุนหมุนลงนะครับมันจะฉุดลงข้างล่าง หมุนวิ่งเกลียวลงไปครับลงไปในนี้นะครับแล้วมันก็จะฉุดลงนะครับฝุ่นหนักก็ตกลงที่ถุงตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะ ของสปริงนะครับ เป็นถุงถุงพลาสติกก็เอาไปทิ้งได้นะครับ ส่วนตัว ด้านนี้นะครับ ฝุ่นเบาก็จะวิ่งมาอีกห้องหนึ่งตรงนี้ลมก็จะออกตรงนี้แหละครับลมที่หนีออกก็จะกรองฝุ่นที่นี่ตรงนี้จะกลายเป็นฝุ่นเบานะครับฝุ่นเบามานี่ลมออกนี่ส่วนฝุ่นเบาก็จะตกลงตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับแต่น้อยกว่าน้อยกว่าห้องนี้นะครับ พวกนี้นี่ก็เป็นพวกพลาสติกไม่ต้องกลัวครับใช้ถุงดำหรือว่าอะไรก็ได้ไม่ต้องกังวลครับสวมเข้าไปแค่นั้นเองครับตรงนี้ ก็ลักษณะแต่เรามาดูงานนะครับผมว่างานเจ้านี้เนี่ยอันนี้จากจีนนะครับดูงานครับการทำผิว ผมว่างานค่อนข้างดีนะครับเนี่ยฮะลองดูใกล้ๆก็ได้ครับรูปพรรณสันฐานงานเขาถือว่า โอเคครับผ่านครับเหล็กพวกนี้เนี่ย แข็งแรงนะครับทำสีระเบิดด้วยนะครับตรงนี้ ครับสำหรับล้อเนี่ยให้ล้อเป็นไปนะครับสี่ตัวเลยนะครับหมุนรอบได้รอบทิศทางเผื่อท่านจะเคลื่อนย้ายไปยังไงเนี่ยหมุนได้นะครับเนี่ยฮะ ก็ให้ดูเดี๋ยวผมก็จะจะลองเปิดให้ดูแต่เราไปดูสเปคกันนะครับครับตรงนี้ก็เป็นชุดมอเตอร์ของเขาก็มี capacitor นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวปลั๊กเออขอโทษนะสวิตช์นะครับเปิดปิดตรงนี้เขาบอกว่าสองแรงนะครับความเร็วรอบตัวนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ รอบต่อนาทีหรือประมาณ สามพัน รอบต่อนาทีก็แรงอยู่เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่านะครับ เปิดให้ดู ตัวนี้ก็จะให้ไปสองท่อนะครับเนี่ยฮะ นะครับ ความแรงก็พอได้ระดับหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็ปิด ท่านก็ต่อท่อได้นะครับตรงนี้ต่อท่อเป็นสี่นิ้วมานะครับเดี๋ยวผมลองเอาท่อใสมาให้ดูเดี๋ยวท่อใสแล้วก็มีจำหน่ายไปแบบยืดแล้วก็หดเก็บได้นะครับเป็นท่อใสยาวยาวยืดแล้วสามเมตรเดี๋ยวไปดูนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทตีได้ว่าแปดร้อยนะครับครับพวกท่อดูดฝุ่นแบบใสเนี่ยก็พอดีนะครับเสียบเข้าไปได้เลยตัวนี้รุ่นสี่นิ้วนะครับ นะฮะบางทีมันก็จะดึงได้ถึงสามเมตรเผื่อท่านใช้หรือว่าตรงนี้ฮะมันจะย่นได้ หดยืดได้หดได้นะครับตรงนี้ นะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ ครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าบาทประมาณแปดร้อยนะครับสำหรับเส้นนี้ครับสำหรับไซโคลนรุ่นสองแรงนี้ก็ สองหมื่นสองพันแปดร้อย รวมส่งแล้วนะครับมาหน้าร้านก็เหลือ สองหมื่นสองพัน ส่วนเจ้าสามแรงก็คงจะอธิบายไปแล้วแต่ตอนนี้เหลือแค่สองตัวแล้วนะครับวันนี้หมดแล้วก็อาจจะอีกนานเลยเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้ตู้ก็ช้านิดนึงนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครับว่าถ้าเป็นรุ่นที่ถูกลงไปแต่เป็นพวกมอเตอร์เป็นอะไรกันบ้างครับ ครับหรือว่าถ้าท่านอยากจะได้ความเป็นถุงผ้าสองถุงเนี่ยมันจะดูดได้แรงกว่าเพราะว่าลมลมระบายออกก็มีเยอะสี่ถุงนะครับสี่ถุงบนล่างตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นมอเตอร์สามแรงนะครับเป็นเหล็กแบบนี้เลยนะครับดึงออกไป หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับรวมส่งเลยนะครับตัวนี้เหลือไม่เยอะเช่นกันเดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับตัวนี้เป็นรุ่นสามแรงนะครับ แรงครับตัวนี้แรง นะครับ แรงแน่นอน ตัวนี้แรงแน่นอนครับเพราะว่าถุงผ้าระบายออกได้สี่ถุงเลยนะครับตรงนี้ด้านล่างนี้เป็นถุงที่ฝุ่นตกลงมาแต่ลมสามารถระบายออกได้ทั้งสี่ถุงลมเข้าเท่ากับลมออกนะครับตรงนี้จะมีความแรงมากกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าลมระบายเยอะ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับรวมส่งแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวมาหน้าร้านลดให้อีก หนึ่งพัน นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน น่าจะเป็นตัวที่เก็บไปได้เลยนะครับ ถัดมาถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์ผมมีสองแรงแต่ว่ารุ่นหนึ่งแรงเนี่ยกำลังตามมามีคนถามหาแต่หนึ่งแรงเนี่ยข้อเสียคือความแรงมันจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่มีคนถามหาเดี๋ยวผมจะมาแต่ตอนนี้มีสองแรงกับสามแรงนะครับสองแรงเนี่ยจะมีทั้งรุ่นที่เป็น คอเหล็กนะครับอย่างเงี้ยคอเหล็กก็ หนึ่งหมื่นกับแปดร้อย ส่วนถ้าเป็นรุ่นที่เป็นยางนะครับ เก้าพันแปดร้อย รวมส่งแล้วทั้งคู่นะครับราคานี้มาหน้าร้านลดราคาให้อีกนะครับส่วนสามแรงก็จะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เอามาโชว์ที่นี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแต่เป็นสามแรงนะครับ ถามว่าแรงไหมแรงครับเพราะว่าถุงผ้าสองถุงเนี่ยลมระบบโบลออกได้ทั้งคู่นะครับทั้งคู่เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นมานะครับ อ่านี่นะครับ เนี่ยครับ แรงครับ สองสองฝานะครับ ครับ ครับอันนี้เป็นรุ่นคอเหล็กสองแรงนะครับหนึ่งหมื่นกับแปดร้อยรวมส่งตัวนี้ก็ แข็งแรงดีครับรุ่นนี้ถ้าเกิดไม่เอาเป็นคอเหล็กก็ เก้าพันแปดร้อย รวมส่งนะครับรุ่นสองแรงแล้วก็รุ่นสามแรง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับเนี่ยแหละครับสำหรับเจ้าดูดฝุ่นที่เป็นรุ่นมอเตอร์ก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้ ครับแต่ถ้าอยากได้เครื่องดูดฝุ่นที่มีแรงดูดค่อนข้างสูงทรงพลังนะครับพวกมอเตอร์เนี่ยมันเป็นการฉุดนะครับมันอาจจะแรงได้ต่อเนื่องแต่ถ้าพื้นที่แคบๆความแรงเจ้าตัวนี้แน่นอนกว่านะครับแต่เสียงจะดังนิดนึงมันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นบ้านเราเนี่ยครับตรงนี้ผมน่าจะทำรีวิวไว้เยอะแล้วนะครับตรงนี้เป็นเจม่าหกสิบลิตรนะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้สามสิบลิตรก็ราคาย่อมเยาวมา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ หลายท่านเห็นแล้วแล้วก็มีอุดหนุนไปเยอะแล้วล่ะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยสองตัวตัวนี้ข้อดีทั้งคู่ก็คือดูดฝุ่นเปียกและดูดฝุ่นดูดแห้งได้อ่าเปียกแห้งเปียกแห้งได้ทั้งนั้นนะครับตัวนี้นะครับผสมกันแล้วข้อดีจุดเด่นคือมี auto นะครับ รุ่นนี้ถ้าเกิดปลั๊กเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ผมมีอะไรจำหน่ายนะครับตัวนี้ก็เสียบไปแต่ปกติเขาใช้ปลั๊กคู่ไอ้ปลั๊กกลมนะครับปลั๊กกลมเนี่ยก็ใช้กับเจมาทั่วไปได้อยู่แล้วแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test สาธิตกับพวกมากิต้าหรือว่าจะเป็นตัวนี้เป็นลักเตอร์นะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วเราก็ปรับไปที่ auto ตัวนี้คือข้อดีคือ เปิดเครื่องแล้วเครื่องดูดฝุ่นทำงาน auto ไปพร้อมกันเลยนะครับครับเดี๋ยวผมจะลองใช้กับลักสเตอร์ตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นหกสิบลิตรของเจมานะครับลักสเตอร์เปิด เมื่อเปิดเครื่องเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานไปเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วลองดูดตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้มี soft start ใส่ใบดาโดได้นะครับสำหรับลักสเตอร์รุ่นนี้เดี๋ยวลองเลยนะครับไป ครับอันนี้เป็น นะครับ ครับอันนี้ก็ปิด ปิดเครื่องนะครับอันนี้ก็จะหน่วงอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด วิอ่าเนี่ยนะครับมันก็จะดับเองเห็นไหมครับเวลาเราเปิดตัวนี้เขาก็เปิด auto ไปด้วยกันเลยเนี่ยข้อดีคือมี auto หรือว่าอัตโนมัตินะครับเปิดได้ ท่านก็ใช้ให้สอดคล้องนะครับถ้าเกิดเครื่องใหญ่หน่อยก็ใช้รุ่นใหญ่แต่พวกนี้ถ้าเป็นนั่นก็เป็นพวกเราเตอร์เลื่อยวงเดือนมือถืออะไรหรือว่าจิ๊กซออะไรทำเนี้ยทำนองนี้นะครับ scroll saw มอเตอร์ตัวไม่ใหญ่จะดีกว่านะครับ ครับถ้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นของร้านเราณตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนไปเครื่องดูดฝุ่นบางรุ่นในที่เห็นวันนี้อาจจะหมดไปก็ได้หรือว่าอาจจะมีรุ่นใหม่มาต้องคอยอัปเดตตลอดนะครับแต่ณณวันนี้เนี่ยเครื่องดูดฝุ่นก็อยู่ประมาณนี้นะครับมีรุ่นที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นประมาณเครื่องดูดฝุ่นบ้านเสียงดังหน่อยแต่แรงดูดดีกับพวกมอเตอร์ต่างๆหรือว่ามีไซโคลนอะไรทำนองนี้ณวันนี้ อของณตอนนี้ยังมีอยู่ตามที่เห็นเลยนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม